สวัสดีค่ะ โอเค
ข้างห้องกรีด ข้างห้องกรีดแสดงว่าเสียงตอบรับคือดีมาก ดีมาก
<laughs> สามสองหนึ่งโอเค
อันดับแรก
อืม
ขอบคุณคลิปผ่านๆมาก่อนนะฮะทั้งในคลิปที่แบบคนดูเยอะคนดูน้อยคลิปคนดูเยอะที่สุดตอนนี้ของเราปาเข้าไปหมื่นกว่านะ
อืม เป็นกว่า
กับคอมเมนต์ที่มากมาย
ค่อยๆด่ากันอย่างมากมาย
ชมชมก็มีบ้าง ด่าก็เยอะ ขอโทษไว้ก่อน
อืม แต่เราก็ยังดีใจที่เรายังสร้างความสนุกสนานให้กับหลายคนได้ความ
ครับ อ่า อืม
enjoy ให้กับหลายคนและหลายคนที่เฮ้ยรู้สึกว่าประวัติศาสตร์มันย่อยยากอะไรเงี้ยอืมเรามาฟังคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
ครับ อืม ใช่ใช่ก็อีก <laughs>
อ่านประวัติศาสตร์ให้ฟังก็น่าจะสนุกดูอีกแบบนึง
นะสำคัญก็คือจะได้มีเชื้อไฟไปศึกษาต่อ
มีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของละครที่ทุกคนน่ะลุกขึ้นมาแบบ
อ่า อืม
ใส่ชุดไทยนึกออกไหมแล้วก็ดูกันทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วตอนแรก
อืม อืมอืม ครับ
ของละครเรื่องพรหมลิขิตนะครับที่เป็นภาคต่อ
อืม อืมอืม
อืมเรียกได้ว่าเป็นเรียกได้เลยแหละว่าเป็นภาคต่อของเอ่อละครบุพเพสันนิวาสนะครับที่
อืม อืม
on air ไปประมาณห้าปีที่แล้ว
ครับอืม
วันนี้พรหมลิขิตตอนแรกออกไปได้ข่าวว่าเรตติ้งดีมากๆเรตติ้งในกรุงเทพมหานครเนี่ยสิบเอ็ดเลย เมื่อวานอ่ะมีคนดูแค่เฉพาะในออนไลน์อ่ะ
อ่า อืมอืมอืม
สี่แสนคนนะ คือเรื่องนี้ในความรู้สึกเราอะละครมันสร้างให้คนรักได้เลย เราพร้อมที่จะรักตัวละคร เราพร้อมที่จะอินไปกับตัวละคร
อืม
continue ต่อได้แม้กระทั่งแบบภาคแรกมันผ่านมาห้าปีแล้ว
สิ่งสำคัญเนี่ยของทั้งพรหมลิขิตของบุพเพสันนิวาสทั้งหนึ่งและสองที่เข้าโรงอะนะ
อืม
นะครับ ก็คือเรื่องของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เนี่ยแหละ อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่เป็นเสน่ห์แล้วก็เอาจริงๆมันว้าวมากเลยนะ กับละครพีเรียดที่ทำให้คนแบบโอ้โหอย่างเงี้ยเขียนเชื่อว่ามีหลายคนที่เริ่มที่จะศึกษาประวัติศาสตร์หรือสนใจประวัติศาสตร์จากละครเรื่องนี้ด้วยนะ
อืม อืมอืม ใช่จริงๆแล้วมันดีมาตั้งแต่เป็นเป็นนิยายแล้วอะวันนี้มันเป็นมิติใหม่ของวัดวังเวิ่นเว้อเหมือนกันนะ
อืม นิยายเหรอ อืมอืมเออ อืม
เพราะปกติเราเล่าแค่ยุคที่เกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ใช่ไหม
ครับ อืม อืมอืม
เอ่อกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ก็อยู่ในยุครัตนโกสินทร์หมดเลย
อืม ครับ
แต่วันเนี้ยอืม
เผื่ออ่านซึ่งมีรูปวาดมีรูปถ่ายอ่ะ
อืมอืมอืมใช่หรือมีหลักฐานหลายๆอย่างที่แบบว่าเออมันพอจะยึดโยงเห็นภาพได้
นะฮะอืม ครับ อืม อืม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 
แล้วเราถนัดด้วย
อืมอืมอืม
อืมแต่อันเนี้ย challenging มากเป็นอีกหนึ่งความ
อืมเออ
challenging ที่แบบ
เออ
อาจจะต้องไปทำการบ้านมาเหมือนกันก็คือเป็นการเล่า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ไม่ใช่สร้างขึ้นมา
ไม่แน่ใจ
<laughs>
<laughs> เราเอาจะพยายามสร้างให้น้อยที่สุด
ทำให้ดีที่สุดนะครับ
ทำให้ดีที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ที่ละครเรื่องพรหมลิขิตยกขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
จะเรียกว่าเป็นกลางค่อนไปทางปลายละ
อือฮึอือฮึ
อืมของกรุงศรีอยุธยา
อืม
เป็นความคาบเกี่ยวระหว่างกษัตริย์ในราชวงศ์ปราสาททอง
ครับ
ก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับแล้วก็
อือฮึอือฮึ
ราชวงศ์ใหม่
อืม
คือราชวงศ์บ้านพลูหลวง
บ้านภูหลวง ชื่อนี้ยังอยู่ชื่อนี้ยังอยู่อ่ะเรียนมาตอนมัธยมยังอยู่อ่าอ่าอ่า
เออ อืมถูกต้องเป็นราชวงศ์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตก
อืมอืม อืมอืม
อืมและกลายเป็นกรุงธนบุรีเล่าก่อนว่าในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยเล่าส่วนใหญ่นะครับอยู่ในยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นยุคทองของ
อืม อืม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 
ฝรั่งที่เข้ามาค้าขาย ในประเทศไทยมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมภาษาศาสนา
อืม อืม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 
อืมเป็นเรื่องที่ ชูมากๆหลังจากนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ราชวงศ์นะครับเป็นการปราบดาภิเษกขึ้น
ครับ อือฮึปราภิเษกคือ
อืมปราบดาภิเษกเนี่ยจะไม่เหมือนกับราชาภิเษก
อือฮึ
ปราบราชาภิเษกก็คือเป็นการขึ้นโดยปกติ
ครับ
เนาะเลือกขึ้นมาตามลำดับขั้นหรือตามอะไรที่คิดว่าน่าจะเอาวางไว้แล้วของใครคนใดคนหนึ่งเขาเรียกว่าราชาภิเษก
อือฮึ
แต่การปราบดาภิเษกเนี่ยคือการยึดอำนาจนั่นแหละ
ว้าว
อ่าขึ้นมาแล้วก็มาถึงการปราบดาภิเษกของกษัตริย์อีกองค์หนึ่ง
อืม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 
นะครับก็คือองค์พระเพทราชาพระเพทราชาเนี่ยเราจะเห็นมาอยู่แล้วในเรื่องบุพเพสันนิวาสว่าท่านเนี่ยเป็นขุนนางมาก่อน
อืมอืมอืม
อืม แม่ท่านเนี่ยเป็นพระนม
อืม
ของพระนารายณ์แล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ทีนี้เนี่ยลูกท่านที่เคยเป็นขุนนางเหมือนกันเนี่ยกลายเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงก็คือกลายเป็นวังหน้าวังหน้าตำแหน่งถ้าเทียบเท่าตำแหน่งที่เราคุ้นๆกันในสมัยก่อนเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม
ก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขอเรียกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยว่าวังหน้า
ครับ อ่าครับผม
อืม ก็คุณพี่ก๊อต
อ่าจักรพันธ์
ของเรานะครับเออไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ทั้งหมด ก็จิรายุอ่าคุณพี่ก๊อตจิรายุกลายเป็นวังหน้าแล้วตอนนี้อ่าพระเพทราชาก็ขึ้นพอมีการปราบดาภิเษกขึ้นอย่างที่บอกว่ามีการขึ้นเป็นกษัตริย์ในรูปแบบที่ไม่ปกตินัก
อ่าอ่าก็เจรยุครับ อ่า อืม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  ครับ
อืมก็คือเป็นการยึดอำนาจขึ้นมา
อืม
ทำให้ราชบัลลังก์เนี่ยเป็นทรัพย์ที่ได้มาแล้วก็แอบเป็นทุกขลาภ การได้มาซึ่งราชบัลลังก์เนี่ยเลยกลายเป็นความหนักใจความคลางแคลงใจ
อืม อืมอืมอืม
ความระแวงใจและความทุกข์ใจของคนที่ถือครองมันอยู่บอกก่อน
อืมอืม
เป็นคำเตือนตรงนี้ข้างล่างว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดอะครับคือบริบทของคนในสมัยนั้น
อืมอืม
การคิดการวิเคราะห์การตัดสินใจก็เป็นบริบทในสมัยนั้นไม่อยากให้มาจัดกันว่าอุ๊ยทำไมถึง ทำอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือบริบทของสมัยนั้นจริงๆเล่าให้ฟังก่อนว่าการปรับดาภิเษกของกษัตริย์เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับจะต้องทำการล้างเผ่าพันธุ์ของกษัตริย์ในราชวงศ์ก่อนหรือกษัตริย์องค์ก่อนเพื่อไม่ให้เขากลับมาได้ไม่ให้กลายเป็นหอกคลั่งแคลกในสมัยพระเพทราชาก็เช่นเดียวกัน
อืมอืมอืม เพื่อไม่ให้เขา อืม อืมอืม
นะครับก็มีการ ประหัตประหารคนที่คิดว่าน่าจะกลับมาได้ นะครับ
อืม
ทั้งหมดที่เราเห็นในพรหมลิขิต
อืม
ตอนแรกตอนที่คุณเก่งชัชยะโดนฆ่าโดนโยนลงไปปึ้ง
อืม
อ่าก็ เป็นการฆ่าพระปี
อืมอืมอืม
อืมที่อาจจะกลายเป็นกษัตริย์ขุนเชิดในอนาคตมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถเลื่อย ราชบัลลังก์ของคนที่ปราบดาภิเษกขึ้นมา
อืม
ได้ทุกขลาภอันเนี้ยครับ ถูกสืบต่อมาในสมัยพระเพทราชา
อืม
อืมและในสมัยพระเจ้าเสือ
ยังคงอ่าส่งต่อมาอืมอืมอืม
เลยยังคงยังคงส่งต่อมาเพราะว่ามันเป็นความหวาดระแวงที่กลัวว่าในวันที่เราอ่อนกำลังลงจะมีคนทำอย่างนั้นกับเราเหมือนกันในสมัยพระเพทราชาก่อน
อืม อืม ครับ
ต้องเล่า Family Tree ให้ฟังแบบนี้ เผื่อจะได้ไม่งง
อืมอืมอืม
อืม พระเพทราชาเนี่ยรั้งตำแหน่ง พระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับโดยที่มีพระเจ้าเสือรั้งตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลณตอนนั้นโดยที่พระเพทราชาพอขึ้นปุ๊บเนี่ยเมียที่เป็นมเหสีเนี่ยมีสามองค์ก็คือฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายกลางที่เราเราเห็นเราเห็นกันในละครนะครับในวันพิธีปราบดาภิเษก
ครับ อืม อืมอืม
นะครับองค์แรกพี่เกียรติกรมพระเทพามาตย์
อืม ครับ
อืมเป็นเหมือนน่าจะเป็นเมียเก่าอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่ได้แบบเป็นเมียหลวงคนแรกอะตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์อืมหลังจากนั้นก็มีกรมหลวงโยธาทิพย์
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ครับ อืม
และกรมหลวงโยธาเทพกรมหลวงโยธาทิพย์เนี่ยเหมือนจะมีศักดิ์เป็นน้องสาวของสมเด็จพระนารายณ์และกรมหลวงโยธาเทพเนี่ยก็จะมีศักดิ์เป็นลูกสาวของพระนารายณ์เลย
คุณพระ
อืม ถามว่าทำทำไมไม่แปลกเลยนะเพราะว่าปราบดาภิเษกขึ้นมาก็จริงอะแต่ว่ามันยังมีขั้วอำนาจเดิมไง
อ่าฮะ อ่าอ่า ดองไว้งี้เหรอ
ก็เลยดองเอาไว้
อ่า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 
อ่า หลักการก็คล้ายๆกับที่พระเจ้าบุเรงนองเอาพระสุพรรณกัลยากับพระนเรศวร
อ่าอ่า
ไปอ่ะเพราะว่าเพื่อที่จะเป็นตัวประกันนิดนึงเหมือนกันในการทำให้มีเสถียรภาพมันก็คงเหมือนกับการที่เราอ่ะมีรัฐบาลผสมมั้ง
อ่า อืม โอ้โห
เดานะ
อ่าอ่าก็ต้องมีจากหลายขั้วเข้ามา
อ่า ถูกถูกต้องแต่ถึงแม้จะสร้างเสถียรภาพแบบนั้นอ่ะมันก็จะมีความไม่มีเสถียรภาพอยู่ดี
ร่วมบริหาร ครับ อืมอืมอืม
อืม เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นในในแผ่นดินของพระเพทราชาบ้างคุณเดือเนี่ยเป็นลูกใคร
ประเภทราชา
สงสัยไหมคุณเดือถือเป็นในในละคร
อ่าฮะ
ถือเป็นลูกของพระเพทราชาแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีวรรคหนึ่งของละครบุพเพสันนิวาสตอนหนึ่งตอนที่คุณเดือเขาพูดว่า ลูกของพระนารายณ์อ่ะไม่ได้มีคนเดียวคือพระปีซะหน่อย
กูจะบอกให้ ลูกชายของขุนหลวงไม่ได้มีคนเดียวเว้ย
พระนารายณ์น่ะท่านตรัสเอาไว้ว่าท่านจะไม่มีลูกกับสนมเลย
อ่าฮะ
อืมแต่ทีเนี้ยพระนารายณ์มีสนมคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่ดันมีลูก
โอ้
ออกมา พระนารายณ์ก็เลยให้ลูกคนเนี้ยไปเป็นลูกของพระเพทราชา เขาคือคุณเดื่อในเวอร์ชั่นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลที่จริงๆแล้วเขาเป็นลูกของพระนารายณ์แต่ถูกยกให้เป็นลูกของพระเพทราชาแล้วหลังจากที่พระเพทราชาขึ้นเป็นกษัตริย์คุณเดื่อกลายเป็นกรมพระราชวังบวรใช่ปะ
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
แล้วมีเมียอีกสามคนกรมพระเทพามาตย์เนี่ยรับคุณเดื่อไว้เป็นลูกและรักกันเหมือนเหมือนแม่ลูกจริงๆ
อ่าฮะ
อืม แต่เมียอีกสองคนอ่ะเขาก็มีลูกของเขาไง
อ๋อโอ้โอ้โอ้เริ่มเริ่มละ
อ่ะเห็นความไม่มีเสถียรภาพบางอย่างปะเราดูเหมือนจะเป็นลูกเลี้ยงของของพ่อคนนี้ถึงแม้ว่าจะรักกันแบบเหมือนพ่อลูกเลยจริงๆอ่ะ
เริ่มละ อ่าอ่า อ่า อืมอืม
แต่เราเป็นลูกเลี้ยงของเขาอ่ะแล้ววันหนึ่งที่เขาแบบ
อืม
กลายเป็นบอสใหญ่อ่ะเขาก็มีลูกของเขาอ่ะ
อ่า เขาไม่รู้จริง
อ่า ในลำดับการสืบสันตติวงศ์อ่ะเราอ่ะอยู่ในลำดับต่อไปเราคือ Crown Prince อ่ะ
ๆอ่าอ่าอ่า อืม อืม อืมอืม
แต่เขามีลูกของเขาอ่ะ
อ่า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 
เห็นปะและไอ้ลูกเนี่ยวันหนึ่งไม่จะโตขึ้นมาแล้วจะมาแย่งอำนาจกูหรือเปล่า
อืมอืมโอ้
อ่าทีนี้พระเจ้าเสือทำไงไปดู
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อืมอันนี้คือความไม่มีเสถียรภาพ
อ่าอ่าอ่า
และความเป็นทุกขลาภแห่งราชบัลลังก์ที่เกิดขึ้นและหลังจากนั้น
อ่า อ่า
อืมกรมหลวงโยธาทิพย์
อืม
อัครมเหสีองค์หนึ่ง
อืม
ของพระเพทราชาก็มีลูกจริงๆชื่อเจ้าพระขวัญดูจากลำดับแล้วอาจจะไม่ใช่คนที่รั้งตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล
อืมอืม อืม อืม
รั้งตำแหน่ง The Next King อะ
อืม
แต่ดูจากสายเลือดแล้วอ่ะมันดูบริสุทธิ์กว่าหน่อย มันดูแบบเฮ้ย กูก็เป็นลูกของมเหสี
เออ
เอ๊ะมึงลูกใครอะ อะไรเงี้ยอืม
เออเออ
ในทางกลับกันกรมพระราชวังมองมาเอ๊ะกูลูกใครนะ
เออ
เอ๊ะแต่กูอยู่ในอยู่ในลำดับ next king นะเอ๊ะแต่ไอเด็กนั่นมันจะโตขึ้นมากลายเป็นหอกข้างแครกหรือเปล่านะ
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นกำจัดมันเลยดีกว่า
อู้
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งใน character ของเอ่อ คุณเดื่อในเวอร์ชันกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ย
อืม อืม
ก็ดูเป็นคนดุดัน
อ่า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 
อ่านึกออกไหมดูเป็นคนดุดันดูเป็นคนแบบโหด
อ่าอ่าอ่า
นิดนึงใจนักเลงนิดนึง
อืม
ซึ่ง ในเอ่อ บันทึก
อืม
ก็มีส่วนหนึ่งที่บันทึกว่าท่านดูเป็นคนแบบนั้นจริงๆเวลาผ่านมานะครับ
อืม
คุณเดือนเนี่ยไปพบว่า เจ้าพระขวัญเนี่ย ซ่องสุมกำลังพล จริงๆ ในบางบันทึกเนี่ยบันทึกว่าพระเจ้าเสือเนี่ยครับคุณเดือเนี่ยเขากลัวว่า
อืม อืม
เจ้าพระขวัญเนี่ยจะมาชิงอำนาจก็เลยชิงฆ่าก่อน อืม แต่มีบันทึกอีกเยอะนะพี่เกียรติที่
อืม
เอ่อบอกตรงกันนะว่าเจ้าพระขวัญเนี่ยซ่องสุมกำลังแล้วดูจะเป็นกบฏ ก็เลยฆ่า
เนี่ยแล้วเวลาเจอหลักฐานอย่างเงี้ยถ้าเขาจะกำจัดน่ะ
อืม ใช่ ต่อให้แบบ
บันทึกเขาน่าจะเขียนทีหลังเนาะถูกไหม
นึกออกไหมเออต่อให้แบบเดินขาผิดมันก็มีชีวิตเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยเลยเป็นสาเหตุที่ทำไมเวลาเราอ่านประวัติศาสตร์อะเราต้องอ่านเยอะๆเราต้องอ่านจากหลายๆแหล่งที่มาจากหลายๆสเปกตรัมจากหลายๆ
อืม เออ เออ อืมอืม ครับ อืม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  อืม
culture
อืมอืม
มันมองมาไม่เหมือนกันนะเช่นอืมฝรั่งที่บันทึกในสมัยกรุงศรีอยุธยาจะมองว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของราชวงศ์เก่าอ่ะเป็นอะไรที่แบบโอ้มันน่าอดสูเนาะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ในบริบทของสังคมไทยมันปกติอ่ะ
อืมอืม
อืมเออ เราที่เกลียดคนคนนี้อยู่แล้วอาจจะมองว่าคนคนนี้ทำอะไรมันก็ไม่ดีไปหมดอะแต่เราที่ชอบอะอืม
อืม อืม
คนคนนี้ทำแย่แค่ไหนเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้มั้งแล้วถ้าคนคนนั้นคือคนที่เราจะต้องจดบันทึกเรื่องราวของเขาล่ะ เราใจเป็นกลางพอหรือเปล่า
อืมอืมอืม
อืม อ่านประวัติศาสตร์จุดหนึ่งอะครับมันจะต้องใจเป็นกลางนิดนึงเอาเอกสารมากองกองรวมกันทำใจให้เป็นกลางแล้วอย่าตัดสินนะ
อืมอืม อืม
เพราะมันไม่มีใครเกิดทันหรอก
อืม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 
ใช่ไหมครับอืม คนเกิดทันเขาอาจจะยังบันทึกได้ไม่ตรงความเป็นจริงเลยอ่ะผ่านพ้นการเล่าเรื่องความ ไม่มั่นคง
อืมอืม
ในรัชสมัยของพระเพทราชาอืมมาดูเมื่อพระเจ้าเสือ
ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์
ครองราชย์อืมพระเจ้าเสือครองราชย์เนี่ย ก็ ดูเหมือนจะมั่นคง แต่ก็มีความไม่มั่นคงบางอย่างอยู่เหมือนกันพระเจ้าเสือคือคุณก๊อตจิรายุเนาะ
อืม อ่า
ซึ่งตอนเนี้ยละครอ่ะ เอ่ออาจจะพาสไปพาสราชการของคุณก๊อตไปเลย
เอ้า
ไม่มีเลย
อ่าอ่าอ่ารู้มาก่อน
อืมทราบมาจาก รู้มาก่อน เพราะว่าอะไร
<laughs> อ่า
เพราะว่าเราตัดช้าเราเลยไม่ต้องบอกว่ามันวันนั้นที่คุณดูอ่ะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราก็ได้แบบเฮ้ยงงว่าไปไหนอะไรเงี้ยอืมคุณก๊อตจะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าเสือทีนี้ในเรื่องของคุณก๊อตเนี่ยเขาจะมีลูกสองคน
เออ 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 อืม เออ ครับ อืม
นะครับเอ่อ ชื่อเจ้าฟ้าเพชร
อืม
กับเจ้าฟ้าพร
อืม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 
อืม เจ้าฟ้าเพชรกับเจ้าฟ้าพรเนี่ยจะเป็นพี่น้องที่จะได้กลายเป็นกษัตริย์ทั้งคู่เจ้าฟ้าเพชรเนี่ยครับจะเถลิงราชขึ้นมาเป็นพระเจ้าไทยสะรับบทโดยคุณเกรซวรินทร์ครับ
อ่า
เดิมเนี่ยพระเจ้าไทยสะเนี่ย
อืม
ชื่อเจ้าฟ้าเพชร
อืม
มีน้องอีกคนชื่อเจ้าฟ้าพร
ครับ
พอจะขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ขึ้นโดยปกติเลยโดยที่มีน้องชายเมื่อกี้พี่เกียรติถามใช่ไหมว่า
อ่า อืมอืมอืม
กรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยจะต้องเป็นลูกของกษัตริย์ณปัจจุบันหรือเปล่าไม่จำเป็นครับเป็นน้องก็ได้เจ้าฟ้าพรเป็นน้องอนาคตจะกลายเป็น
อืมอืม อืม
พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่ง ก็จะเป็นพ่อของหนึ่งในสองกษัตริย์สองคนสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาเหมือนกันอ่ะเพื่อไม่ให้งงนะครับผมเจ้าฟ้าเพชรเจ้าฟ้าพรตอนนี้เจ้าฟ้าเพชรเป็นกษัตริย์เจ้าฟ้าพรกลายเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับเจ้าฟ้าเพชรเนี่ยกลายเป็นพระเจ้าท้ายสระ
อืม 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 จ้ะ
อืมทีนี้เมื่อพระเจ้าท้ายสระรับบทโดยคุณเกรซเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ตุยลงพระเจ้าท้ายสระ มีลูก
โอ้โหมันจะต้องซับซ้อน
อ่า เห็นไหมมันเป็นเวอร์ชันคล้ายๆเดิม
อ๋อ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 
กรมพระราชวังเนี่ยที่จะมีสิทธิ์ที่ทำโดยชอบธรรมที่จะกลายเป็น
อืม
the next king นะครับ
อืม
แต่ดูงงๆโดยสายเลือดถ้าเทียบกับเขามีลูกคนโตของเขาอยู่แล้วอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ลูกคนโตอะไม่ได้รั้งตำแหน่งอะไรเลย
อู้
ทีเนี้ยอีเด็กเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็มีสิทธิ์ที่จะ
เออ
แย่งอำนาจของอามาก็ดูมีสิทธิ์กว่าอาอาเป็นอะไรกับพ่อนะ
อ๋อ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 
อาเป็นน้องพ่อใช่ป่ะแต่เผอิญเป็นลูกพ่อนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืมมีการสู้รบกันระหว่างอาหลานอีก
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม เนี่ยแหละคือทุกขลาภที่มาใน
อืมอืม
เอ่อ ในรูปแบบของราชบัลลังก์
อืมอืมอืม
ทีนี้ พอ เจ้าฟ้าพรสู้กับลูกๆของเอ่อพระเจ้าท้ายสระเนี่ยครับผม
อืม
ลูกคนแรกของพระเจ้าท้ายสระเนี่ยไม่เอาราชบัลลังก์
อ่า
ก็เลยไปสู้กับลูกคนรองสุดท้ายลูกๆของพระเจ้าท้ายสระแพ้
อืม
อืมแล้วก็โดนประหารหมดเลย
อืมอืมอืม
อืมโดนล้างโคตรหมดเลย นะครับ
อืมอืม
ทำให้เนาะ
อืม
มัน มันก็กลายเป็น เรารับราชบัลลังก์มาด้วยความหวาดระแวงนิดนึงอืม
อืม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 
มีเกล็ด ความคิดของของคุณการะเกด
อืม
เดี๋ยวคุณเกศสุรางเนี่ยที่เขาบอกว่าแบบโอ้ยอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเลยเขาแบบ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อืม มันมันส่งผลให้เห็นว่ากษัตริย์ณตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ถึงแม้ว่าขั้วมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอะ
อืม
เราก็จะต้อง survive อยู่ให้ได้อะเพราะว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะชี้เป็นหรือชี้ตายเราก็ได้อะอืม
อืมอืมอืม
คือคำว่าเจ้าชีวิตนะตอนนั้นอะมันมีผลกับคน